เป้ The Bag นะคะ ที่ใส่ได้ทุกอย่างเอาไปทำงานเอาไปเที่ยวด้วยนะคะ ใส่ของได้ทั้ง iPad นะคะ หรือใครอยากจะใส่โน้ตบุ๊กจัดเต็มแน่นอน เป้ไซส์ใหญ่ที่ทุกคนหลงรักกลับมาแล้วค่ะ ฟังก์ชันครบจุใจกับ Classic สามสิบเจ็ด นะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกตามหาเป้ The Bag นะคะ ที่ใส่ได้ทุกอย่างเอาไปทำงานเอาไปเที่ยวด้วยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มแน่นอนเขามาด้วยกันเนี่ยทั้งหมด สิบห้า ช่องการจัดเก็บค่ะ ที่สำคัญผ้านะคะก็คือ Deluxe Nylon นะคะกันน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกเลยว่าทนทานทำความสะอาดก็ง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันด้านในของกันเลยค่ะ รู้แค่ในกลุ่มลับกับโปรเด็ดโปรปังรู้ก่อนใครรีบเข้ากลุ่มด่วนๆเลยนะคะ มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าอลังการมากนะคะ เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาจะมีช่องล้วงอเนกประสงค์ที่เราสามารถใส่เป็นสมุดโน้ตเล็กๆนะคะ หรือของใช้ที่เราต้องแบบหยิบใช้บ่อยๆ ของจำเป็นเป็นยาตรงนี้เนี่ยคือสะดวกมากที่สำคัญนะคะ เขาจะมีการแต่งตรงเนี้ยก็จะมีซิปนะคะที่ใส่ของอะไรของเราเนี่ยได้อีกเป็นยาดมนะคะ เป็นกุญแจรถนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลูกเล่นแบบเนี้ยนะคะ ที่มีให้เราเนี่ยสามารถใส่ของนะคะ แค่ตรงเนี้ยก็ได้สี่ช่องแล้วเนาะแต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะนี่เลยให้ดูนะคะ ด้านบนตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นที่เหมือนกับเป็น wallet ให้เราเลยนะ เราจะใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือเราจะใช้เป็นกระเป๋าตังค์ก็ได้ค่ะ แล้วพอชั่นถัดมาเลยนะนี่ค่ะ ยังไม่ทันเข้าช่องหลักเลยนะ มีช่องที่สามารถใส่กล่องแว่นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใส่ของใช้จุกจิกอะไรของเราก็ได้ และที่สำคัญให้ดูด้านข้างก่อนนะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีช่องยางยืด ใส่พวกร่มพกนะคะ หรือว่าเป็นขวดน้ำนะคะ ก็ได้เลยนะคะ แบบจุๆเนาะ และที่สำคัญเดี๋ยวดูช่องหลักกัน นี่อลังการมากนะคะ รุ่นนี้เขามีช่องสำหรับใส่ iPad นะคะ ใส่โน้ตบุ๊กให้เราเลย แล้วตัวนี้ก็บุฟองน้ำเนี่ยหนานุ่มให้เราด้วย ตรงกลางเนี่ยใครอยากใส่แฟ้ม เอ สี่ นะคะ โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยคือใส่ได้เลยนะ จุจริงๆ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะเขาจะมีเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ ตัวนี้ก็มี Zip Safety มีช่องเสียบปากกาให้ เรียกว่าใบนี้ใบเดียวเนี่ยจะพกไปทำงานหรือว่าเอาไปเที่ยวด้วยนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆ แต่เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีช่องด้านหลังด้วยค่ะ ช่องด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่เปิดมาปุ๊บตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ก็ Pro Max ก็ใส่ได้เลย เพราะว่าช่องค่อนข้างกว้างขวางเลย แล้วก็ดูสายนิดนึงนะคะ สายตัวนี้เนี่ยเราจะทำแบบเย็บติดมาเลย แล้วบุฟองน้ำตัวนี้หนานุ่มมากๆ ตัวนี้ระบายอากาศได้ดี ช่วยกระจายน้ำหนักเวลาเราใส่ของเยอะไม่ต้องกังวลว่าจะปวดบ่าปวดไหล่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมีอีกสายหนึ่งสำหรับสายคล้องมือเนาะ ตรงนี้ก็อยู่ทรงสวยแบบนี้เลยค่ะ มาถึงขนาดกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ความกว้างจากซ้ายไปขวานะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเซนติเมตรหรือ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ ความลึกของฐานกระเป๋าทำมาจัดเต็มเลยนะคะ อยู่ที่ สิบเซนติเมตรหรือว่า สี่ นิ้วค่ะ ส่วนความสูงนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ ความสูงอยู่ที่ สี่สิบจุดห้าเซนติเมตรหรือว่า สิบหก นิ้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูนะคะ ตัวสายนี้ตัวนี้นึงเนาะ เป็นสายที่เขาเย็บติดมานะคะ ขนาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปรับสั้นสุดแบบนี้เนี่ย จะอยู่ที่ หกสิบแปดเซนติเมตรหรือว่า ยี่สิบหกจุดแปด นิ้วนะคะ ส่วนถ้าเราปรับยาวสุดเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำมาให้เราแบบสามารถปรับได้ตามสรีระเราเลยเนาะ เวลาเราปรับยาวสุดจะยาวอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้า เซนติเมตรหรือว่า สามสิบเจ็ดจุดสอง นิ้วค่ะ รุ่นนี้นะคะหนักที่ ห้าร้ ร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ มี ห้า สีด้วยกันนะคะ สีแรกก็คือ Classic Black ดำสนิท match ง่ายใช้ได้ทุกวันค่ะ สอง คือ Smock Grey สีเทาอ่อนอมชมพู ลุคสุด cool ทันสมัย สาม Mocha Mousse สีน้ำตาลอมส้มเบจ soft ละมุนนุ่มนวล สี่ คือ Toffee Brown สีน้ำตาลเข้มอมแดงขี้เล่นอบอุ่นดูเป็นกันเองค่ะ และก็มี ห้า Arctic Ocean สีน้ำเงินเข้มอมเทา สุขุมลึกลับมีเสน่ห์ ราคานะคะ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ไอแนะนำเลยนะคะ ใครที่รอบที่แล้วเนี่ยทันหรือไม่ทันก็ตาม รอบนี้ต้องรีบจัดก่อนที่น้องจะโซเอา เพราะไอยังไม่แน่ใจเลยว่าเขาเนี่ยจะมี restock กลับมาอีกหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยชอบสีไหนรีบจัดเลยนะคะ